เพชรบูรณ์มีอะไรใหม่บ้าง มีที่ไหนที่เรายังไม่เคยไป นี่มาเลย นั่งรถไฟ ช่วงนี้เห็นบ่อยนะ แบบรถไฟเล็กๆ ผู้ใหญ่นั่งได้เด็กก็นั่งได้ นี่เสียค่าเข้ากันก่อนเลย ที่วันน้องลานมีนั่นด้วยปลาหมึกยักษ์หมุน
ให้ซื้อใช่ไหม
เมื่อกี้ใครบอกไม่มา ผู้ใหญ่แปดสิบ เด็กสี่สิบ เด็กเล็กฟรี
อยากเล่น
บริเวณนี้ก็อยู่ตรงข้ามทางขึ้นวัดผาซ่อนแก้วนะ ก็ใหญ่อยู่นะตรงนี้ ที่จอดรถก็เยอะ สะดวกสบาย มีห้องน้ำด้วย เสียค่าเข้านะ เขาก็พิจารณานะ ว่าคนนี้เด็กเล็กเด็กโตอะไรเงี้ย คนแก่ก็อาจจะครึ่งราคาให้อะไรเงี้ย หางบัตรเอาไปลดราคาได้ ค่าเครื่องดื่ม
นั่นคือสกายวอล์กนะ นู่นเห็นปะ เดี๋ยวเอาบัตรที่ซื้อมาแลก มีคนกลัวความสูงด้วย ที่นี่เพชรบูรณ์เพชรบูรณ์ เราจะมานั่งรถไฟกันที่นี่ บรรยากาศก็เนี่ยใส่แขนยาวกันร้อน อ้าวรางรถไฟระวังรถไฟชนนะลูกรางรถไฟ ลงมา เป็นไงถ้ำขุนตาลเห็นยังถ้ำขุนตาลสีแดง ใส่ไปก่อนลูกแดดร้อน
สถานีรถไฟเขาค้อรถไฟมาแล้วไป ถ้าเขาเริ่มนั่งกันแล้ว เดินไปสิลูก ดูซิว่ายังไง นั่งฟรีไหมหรือว่ามีค่าใช้จ่ายอะไร โอ้โห ดูวิว กล้าขึ้นมาจากสกายวอล์ค คนละห้าสิบบาท ไป เอาไปแล้ว อ้าว นึกว่ารอเราอ้าว อ๋อ นึกว่าเสร็จ ชะลอ โอ้โห เร็ว ขับเร็ว ขับเร็ว นี่ เอายายไปนั่ง ยายไปนั่ง ไม่เป็นไรหรอก ไม่ดำหรอก หนูนั่งลูก นู่นพระธาตุผาซ่อนแก้วอยู่ตรงนู้น โอเค ว่าฮะ พระธาตุผาซ่อนแก้วที่สถานีรถไฟฟ้าเขาค้อ นั่งรถไฟก็ไปรอบๆท่องเที่ยว มีอุโมงค์ขุนตาลด้วย อ๋อ มี มีคนถ่ายรูปเป็นนะ แล้วก็ขายเป็นกรอบรูป เป็นรูปภาพนะ เดี๋ยวถ่ายทั้งครอบครัวก็จะได้รูปเดียว ไม่ต้องเสียตังค์เยอะ อยากให้ซื้อต้องถ่ายเป็นครอบครัวนะคะ หนูสกายวอล์กแลกถุงเท้าก่อนขึ้น สกายวอล์กภูเลิศเขาค้อ นั่นไง ถ้ำขุนตาล เห็นถ้ำขุนตาลไหม ถ้ำขุนตาล โอ้โห มีออก ปูนปูนด้วย ปูนปูน ทำไม มาหลายคน เดี๋ยวถ่ายให้ ไม่ต้องตื่นเต้น
ไม่เห็นเร็วเลย
ระวังรถไฟตกราง
เอ๊ะ
รอทุกท่านคุณตาเลยจ้าเดินไปเลย ไปใช่แล้ว
คนนั่งหน้าสุดเหรอ
เพชรบูรณ์ ต้นไม้หลากสี คนขับรถไฟบอกว่าอย่าเอียงนะครับ เดี๋ยวรถไฟตกราง
ยายอะน้ำหนักเยอะ
คุณพ่อรออยู่ที่ถ้ำขุนตาลแล้
ไม่พ่อยังเดินไปไม่ถึง
ว อ้า แม่ แม่ไม่กล้าขยับตัวเลย แม่กลัวร่วง
แล้วก็ไม่กล้า
สนุกไหมลูก นี่ออกมาแล้ว ร่มในแป๊บเดียว เขาค้อมีซากุระด้วย บ๊ายบายพ่อ ไปเจอกันที่ขุนตาล โอ้ยมีอะไร สุรินทร์ด้วย สุรินทร์มีช้าง ฝั่งซ้ายคือพระธาตุวัดผาซ่อนแก้ว ถนนลูก ถ่ายรูปบ๊ายบาย มีคนถ่ายรูปด้วยครับ ไป ค่ะสี่คนค่ะสี่คนเออ เข้าอุโมงค์ อุโมงค์ถ้ำขุนตาล อุโมงค์รถไฟ อ้าวคุณพ่อมาไวจัง อุโมงค์ขุนตาล มีจิงโจ้ยักษ์ด้วย จิงโจ้ยักษ์ เวลาช่างผ่านไปไวจะถึงสถานีเขาค้อแล้ว รวดเร็วรวดเร็ว คนละห้าสิบบาท สวยเลยสนุกเลย สนุกดีเด็กๆต้องชอบแน่นอน ก็ไม่ร้อนเท่าที่ควรนะ แบบแดดร้อนแต่ว่ามันก็โดนลมอะ เวลารถไฟแล่นลมก็เย็นดี อ่าไปไปเดินตามพ่อไปลูก เด็กสีทองผู้ใหญ่สีแดง เข้ากับชุดเลยยาย วันนี้ใส่โทนทีมเดียวกัน คนละที่กับลูกลำตะคองอันนั้น อ๋อนี่กังหันของเขาค้อ มีกังหันด้วยเหรอ อ๋อใช่ใช่มีสิ ใช่ใช่ใช่มี ทำเป็นไม่เคยมา เลื่อนเข้าบ้านเลยน่าจะเป็นแก้วแม่ โอ้โห ลมแรงเลยข้างบน หรือว่าลมเพิ่งมา
เห็นตึก
ฮะ ตึกอะไร ตึกอะไรลมมีแต่เขา
ไม่
มีแต่เขา หาค่อยๆเดินเบาๆลูก
ไม่ไม่เห็นเหรอ
ไม่เห็นเดินเบาๆลูก
นั่นน่ะสีขาวๆอ่ะ
อ่าๆไปไปยืนกับปีก เขายืนทำอะไรกันตรงนั้น ฮะ โอ้ลมเย็นเลย เย็นสบาย
ไม่
ยืนไกลๆลูกยืนเดี๋ยวแม่ถ่ายให้
ใช่
หนูต้องเดินออกมาลูก หนูต้องเดินออกมาพี่ โฆษณาวิกตอเรียซีเคร็ต <laughs> โอเค เดินไปปีกสีดำ ไปปีกสีดำเอาปีกปีกสีฟ้าก็มี อ๋อ สีฟ้า ด้านหลังสีดำ ไม่ใช่ด้านหลังลูก ไปค่อยๆเดินไปลูกไป ตรงนั้นไม่กระจก ไปเดี๋ยวไปกระจก นี่สกายวอล์กที่แท้จริงเขาต้องมีกระจก ไม่ต้องกลัวลูกเดิน เดิน นี่มีอะไรลูกเขาทำแข็งแรง มองข้างหน้าลูกเออ เออ เอียงเอียงเอียงลมแรงนี่ก็พัด เอียงได้ โอ้ก็เสียวเหมือนกันนะ อ๋อมีสั้นๆจะยืนรอเลยลูกยืนรอถ่ายรูปอย่าอย่าเพิ่งไปอย่าถ่ายรูป เดินไป สกายวอล์กก็วังเวงงงงงวยงวยเหมือนกัน เอารถไฟหยุดขบวนแล้วเหรอ รถไฟยังไม่เต็มเลยยังไม่ออกนะ ไปก็สุดจนตรงตรงนี้ มีกระจกอยู่นิดหน่อย
มาค่ะ เราอยู่ตรงข้ามวัดผาซ่อนแก้วกันแล้ว สวดมนต์กันหนึ่งรอบ สาธุนะคะ
นะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมณีนพรัตน์ศรีสหัสสะสุธรรมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโมนะพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาอัคคีทานังวารังคันธังสีวาลีจมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิทาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธรรมสังฆปูเชมิ
คราวนี้ลูกๆบอกไม่อยากไปวัดเลย โอ้คุณพ่อก็มาหว่านล้อมด้วยสตาร์บัคเขาค้ออีก โอ้โห สงสัยจะไม่อยากไปวัดกันจริงๆ แล้วก็สวดมนต์กันตรงนี้ไปเลย สาธุนะคะ การสวดมนต์นึกถึงพระอยู่ที่ใจเรา ฝากกระแสไว้ด้วยนะคะ ขอให้เป็นกระแสเดียวกับหลวงปู่หลวงตากระแสเดียวกับพระจักรพรรดินะคะ สาธุค่ะ
ขึ้นได้ไหมลูก อึดอึดอึดโอ้ไม่กล้าขึ้น ร้อนใช่ไหมไป ไปดูเขาระบายสีไป
เหมือนกัน
เราก็อยู่แถวนี้กัน สักพักใหญ่เลยนะ ก็ นั่งรถไฟเที่ยวเล่น แล้วก็มาที่โรงแรม เรานอนที่โรงแรม Imperial ภูแก้วนะ ก็มีสระว่ายน้ำด้วย ข้างนอกก็ประมาณ สามสิบ องศา สามสิบเอ็ด นี่แหละ ประมาณนี้ แต่น้ำก็เย็นนะ เย็นแบบทนได้อะ แต่ก็เย็นนะ <laughs> ลงไปกรี๊ด แต่ว่าพอสักพักหนึ่งมันก็ชินนะ
ได้เลย มีทุกสีเลย พฤหัส อะไร ศุกร์สีฟ้า เสาร์สีม่วง สีฟ้าไม่ค่อยเห็นนะ ดอกไม้ อังคาร จันทร์ เย็นไหมลูก โอ้พ่อแบบชอบเลยเย็นสบาย
ไว้ตรงนี้ดีกว่า
ทำหน้าทำตาเหมือนกับว่าทรมาน เป็นไงบ้าง เดี๋ยวแม่นั่งรอดีกว่า เล่นได้แป๊บเดียว ไม่สบายอยู่ลูก ฮะ โอ้โห น้ำอย่างนี้ ดีแล้ว มาบ่ายสี่อาจจะเย็นกว่านี้ ที่นี่มีอาหารเช้าให้ด้วย เดี๋ยวมาลองกินกันดู อะไรแป๊บเดียวลูกเอาเลย โอเค
ปิดเทอมนี้เราจะไปเรียนว่ายน้ำกันแล้ว เราจะว่ายได้ไกล สุดทางเลย ไม่ต้องว่ายไปหยุดไปนะ รอสักครู่นะเด็กๆ
ถนนคนเดินไทหล่ม เปิดเฉพาะวันเสาร์ คนเยอะเลย วันนี้ในเมืองคนน้อยๆนะ มารวมกันอยู่ที่นี่นี่เอง ไปค่ะ ขอให้เป็นตลาดที่ น่าเดิน และก็มาอีกมาอีกเรื่อยๆ กำแพงก็มีลวดลายเยอะเลยนะ อืม คล้ายๆ กันเนี่ย นกฮูกเหรอ นกฮูก อืม โอ้โห ของกินเยอะเลย ไปดูกัน คนเยอะเลย คนเยอะเลย
ร้านค้าก็มีทุกประเภทเลย ของกินของใช้ ของจุกจิกนะ ผลมงผลไม้มีครบเลย แล้วก็มีของมือสองเยอะด้วย นะ ก็เลือกเลือกกันไป ซื้อกันนะคนละอย่างสองอย่าง ของกินก็น่ากินทั้งนั้นเลย ไอติม ขนมอะไรเงี้ย โอ้โห ส่วนเด็กๆก็สไตล์เดิมนะ สินค้าสำเพ็ง ไปสำเพ็งไม่เคยพอนะ เจอที่ไหนก็ต้องแวะซื้อตลอดเลย ไปค่ะ เพื่อความสุขนะคะ ช็อปกันเล็กน้อยนะ เดินรอบเลย เป็นตัวเหมือนเป็นตัวสามแยกแล้วมั้งนะ แล้วก็กลับกันที่นี่ลมสัก แล้วก็กลับไปนอนที่เขาค้อ ไปค่ะ
ท้องฟ้าภูทับเบิกสีชมพูเลย จ้ะ หืม ภูทับเบิกเป็นยังไงมั่งฮัลโหลฮัลโหลนี่เราอยู่ข้างล่างกัน เราไปไม่ถึง
สวยเลย